โอ้ยไอตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่
มาพบกันที่กระชังหอยครับทุกคนครับนะฮะบางมาส่งเราที่กระชังเลี้ยงหอยหลังจากนั้นเนี่ยวันนี้ที่เราเลือกใช้นี่เราเลือกใช้กุ้งตายกุ้งตลาดเลยทุกคนแล้วก็ไม่คิดว่าปลาจะกินดีด้วยกุ้งตลาดได้พูดจริงๆเลยนะฮะเราเกี่ยวเป็นเบ็ด2ทางครับไปโยนไปด้านหน้ากระชังนี่แหละมาลุ้นกัน
ไปครับต่อเนื่อง ใส่ดีๆเลย ไอ้นี้ก็ปลากลืนซะแล้วครับ
ปลาจวดหรือปลาหัวกวดในบ้านผมเรียกปลาหัวกวดนะทุกคนนะทำปลาเค็มอร่อยมากเลยนะทอดอร่อยโคตรเลย
โอเค สวย ช่วงนี้ห่างๆครับไม่ถี่มากแล้วนะก่อนหน้านี้นี่ กินเป็นว่าเล่นเลย นั่นไงนั่นไง มาดูกันครับว่าปลาอะไร
เบ็ดที่ผมใช้ก็เป็นเบ็ดเบอร์ 13 14 ครับนะฮะเป็นเบ็ดที่ตกปลาเห็ดโคนโดยเฉพาะเลยแต่เอามาตกปลาตรงนี้แหละดูที่ปลาใหญ่ไปกินเปล่า นั่นแน่นั่นแน่นะมารอได้เลยครับนะจับเบ็ดให้เข้ามือให้เรียบร้อยครับตึงสายให้ตึงครับมาดูครับนะตรงนี้เนี่ยจังหวะที่มันดึงกระชากเข้าไป
ตัวไม่ใหญ่แน่เลย โอ้ยไอตัวนี้ตัวใหญ่ ตัวนี้ตัวใหญ่ โอ้ยโอ้ย วาย น่าจะจวดนี่แหละแต่มันดึงแรงเกิน ดึงแรงเกินพ่อ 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 สวยงาม ดึงแรงเกินพ่อ
สุดท้ายปลาจวดหรือปลาหัวกวดครับทุกคนครับโอ้โหช่วงนี้เข้าในคลองดีโคตรๆเลยครับ